รถมือสองสภาพป้ายแดงค่าตัวไม่แพง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับ toyotarevo สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบห้า ใครตามหาจัดไปได้เลย มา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 ดูกันกับคันนี้เลยโฉมหน้าหล่อๆ กับโฉมหน้าหมูป่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ทรงหล่อๆ ทรงเท่ๆ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ขอบ สิบแปด ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า พร้อมใช้ รอบคันสวยใสมากๆ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุแต่อย่างใดมาดูในส่วนของภายในกันบ้าง แผงประตูสวยใหม่กระจกไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับ central lock พวงมาลัย power ขับสะดวกขับสบายเกียร์ธรรมดา หก สปีด มีจอกลาง มาให้เรียบร้อยภายในสวยใส ไมล์น้อยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้น และที่สำคัญ วันนี้เรามีตู้ทึบไซส์มาตรฐาน สองเมตรสิบ ให้จดทะเบียนลงเล่มที่กรมการขนส่งทางบกให้เรียบร้อยผ่อนยูนิเลตเบาๆ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ เก้า ใบเทาตลอดอายุสัญญา กับรถมือสองที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้วันนี้ใครกำลังตามหารถกระบะตอนเดียวปี ยี่สิบห้า เอาไว้ใช้ จัดคันนี้ไปได้เลย ลาพบกันนะคะกับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์